จ้าของห้องเช่าถึงกับลมจับค่ะหลังจากที่เปิดไปดูห้องพักที่ชายคนนึงเขามาเช่าอยู่เกือบสี่ปีสภาพเละตุ้มเป๊ะเต็มไปด้วยขยะเลยนะคะแถมชายรายนี้เพิ่งออกไปไม่กี่วันก็ค้างค่าเช่าสองเดือนด้วยค่ะ
ครับนี่คือสภาพห้องที่ ผมปล่อยเช่ามาสามปีนะครับ ดูในคลิปโทรทัศน์ไม่คิดว่าจะไปเจอกับตัวเองอย่างนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่นะครับโทรทัศน์ตอนให้ใหม่เอี่ยมหมดทุกอย่าง เนี่ยครับดูสภาพห้องเลยครับโอ้โห ผมเข้ามานี่รับแทบไม่ได้ อยากจะแชร์เตือนทุกๆคนนะครับให้เช่าตอนแรกคิดว่า ในทีวีเป็นคอนเทนต์ สร้างเรื่องขึ้นมา โอ้ my god เจอซะเองเลยครับ
โอ้ my god เจอเองไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้เจอจังๆด้วยนะคะ
เออ เข้าใจเลยอ่ะ คือมีข่าวบ่อยอ่ะเข้าใจเลย
อืม
นึกว่าเป็นคอนเทนต์ที่เขาสร้างขึ้นมา
นึกว่าคอนเทนต์พอมาเจอกับตัวเองนี่โอ้โหร้องจาก
อืม
โอ
เลยอ่ะ
ลมแทบจับ้คุณผู้ชมคือเมื่อสักครู่นี้เป็นความในใจของเจ้าของห้องเป็นเจ้าของห้องเช่านะคะที่ระบายออกมาผ่านคลิปวิดีโอหลังเปิดเข้ามาตรวจสอบห้องเช่าของตัวเองแล้วก็พบกับสภาพที่เห็นไม่ต่างอะไรจากกองขยะพร้อมระบุแคปชั่นด้วยนะคะบอกว่าผู้ชายเช่าอยู่คนเดียวคนเช่าพักอาศัยมาเกือบสี่ปีแต่เจ้าของห้องเนี่ยก็ไม่เคยเข้าไปดูเลยระหว่างที่คนเช่ารายนี้เขาอาศัยอยู่ที่ผ่านมาคนเช่ารายนี้ไม่จ่ายค่าเช่าไม่จ่ายค่าส่วนกลางแล้วก็ไม่จ่ายค่าไฟด้วยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หกห้าทีนี้พอมีการนำคลิปนี้มาเสนอนะคะในโลกออนไลน์ทีมข่าวของเราก็ลงไปในพื้นที่เองไหนขอดูหน่อยซิสภาพมันเป็นยังไงมันเหมือนกับในรูปเลยไหมคุณผู้ชมก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบห้องพักดังกล่าวนะคะเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านสมุทรปราการพบว่าภายในห้องมีแต่ขยะกระจัดกระจายอยู่เต็มห้องไม่ใช่มีแค่กลางห้องนะคะคุณผู้ชมที่ระเบียงก็มี
อืม
โดยเฉพาะระเบียงหลังห้องมีสิ่งมีชีวิตด้วยคืออะไรนกพิราบคุณผู้ชม
อื
อ๋อ
นกพิราบมาทำรังค่ะแล้วก็วางไข่ไว้สองฟอง
ม
นอกจากนี้ก็จะมีกองเสื้อผ้าที่ใส่แล้วถูกทิ้งกองรวมกันเนี่ยคุณผู้ชม
นี่นี่นี่ ครับ
นกมาทำรังถึงขั้นนี้เลยนะคะ ทีนี้พาไปดูตู้เย็นกันบ้างตู้เย็นโอ้โหสภาพก็ไม่ต่างกันถึงกับช็อกเลยนะคะเพราะว่าในตู้เย็นเนี่ยก็จะมีอาหารเก่าเป็นของที่หมักทิ้งไว้คือกลิ่นเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงนะและทีนี้พอไปดูในคอมเมนต์นะคะก็มีคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหถ้าพี่จะรีวิวสภาพห้องขนาดนี้ช่วยรีวิวกลิ่นหน่อยได้ไหม
อืม นี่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  ครับ
กลิ่นมันเป็นยังไงโอ้อย่าถึงขั้น
คือไปดูทุกซอกทุกมุมอ่ะ
เอออย่าถึงขั้น
นี่ก็ต้องยอมทีมข่าวนะ
ใช
เอ่ อ
ลงพื้นที่ไปดูแล้วที่บอกว่าหมักเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจว่าหมักแบบ
หมักทำ
คือเหมือน
เก็บไว้ทาน
อาหาร
คือเหมือนทิ้งไว้อะทิ้งไว้อย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่นะ หมักหมมเออ
หมักหมมเออคือทิ้งไว้แบบนี้นะคะคือทุกๆที่ทุกๆซอกเนี่ยตั้งแต่ห้องน้ำห้องครัวพบว่าทุกพื้นที่มีกองขยะที่เน่าเหม็นเต็มไปหมดอย่าให้ถึงขั้นต้องรีวิวกลิ่นเลยนะคะผู้สื่อข่าวบอกด้านเจ้าของหอพักค่ะบอกว่าตลอดสี่ปีไม่เคยมาตรวจสอบเลยหรือว่าไม่เคยจะเข้ามาดูเลยนะคะเพราะว่าไว้ใจ กระทั่งชายคนดังกล่าวไม่จ่ายค่าเช่ามาสองเดือนแล้วก็ไม่จ่ายค่าส่วนกลางรวมถึงค่าน้ำค่าไฟด้วยก็เลยตัดสินใจค่ะไหนมาดูห้องพักหน่อยสิเจอสภาพแบบนี้โอ้โหลมจับคุณผู้ชม
มาเนี่ยขนลุกอ่ะอันดับแรกอ่ะตัวสั่นเลยโมโหก็โมโหแต่ทำไงได้เข้ามาดูตอนแรกก็ไม่มีอะไร เพราะว่าเขาอยู่สองคนแต่เวลาเพื่อนเขาย้ายไปปุ๊บเขาอยู่คนเดียวปั๊บ สภาพตั้งแต่นั้นมาก็คงเป็นอย่างนี้ แล้วพี่ก็ไม่เคยดูเขาเลยนะไม่เคยเข้ามายุ่งไม่เคยอะไร
อืมก็เข้าใจนะเจ้าของห้องเช่าเนี่ยแล้วก็เจ้าของห้องเช่าก็ฝากไปบอกถึงชายคนนี้ด้วยนะถ้าเกิดดูข่าวอยู่ก็อยากให้กลับมากลับมาช่วยรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อย
อืม
อืม
เนื่องจากหากจะต้องจ้างคนมาทำความสะอาดอย่างน้อยคุณผู้ชมมัน ห้าพัน บาทเป็นแพง
ครับ
แล้วก็ยังไม่รวมค่าความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นภายในห้องด้วยสุดท้ายก็อยากจะฝากเตือนไปยังเจ้าของหอเจ้าของคอนโดที่ปล่อยให้เช่า ควรจะต้องมาตรวจสอบมาดูห้องพักบ้างอย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เหมือนที่ตนเจอนะคะไม่คิดจริงๆนะว่าเรื่องที่เคยนำเสนอไปพูดถึงในโลกออนไลน์มันมีจริงๆแล้วเกิดขึ้นกับสถานที่ของตัวเองที่ตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม คือในมุมของ ครับ
อืม
ในมุมของเจ้าของห้องพี่เขาก็เตือนไปยังผู้เช่าอ่าผู้ให้เช่าใช่ไหม
ค่ะ ผู้ให้เช่า
ว่าระมัดระวังไปตรวจสอบดีๆ
ค่ะ
แต่เหตุการณ์อย่างนี้ <laughs> มันไม่ได้เกิดขึ้นจากคนให้เช่าไงถูกไหมมันเกิดขึ้นจากคนไปเช่าเนี่ย
คนไปเช่าใช่
เขาถึงบอกไงบอกว่าให้หมั่นไปเยี่ยมเยียนเขาบอกว่าการ
ไปดูหน่อย
ปีละครั้ง
ที่จะซื้อขนมขนมไปฝากผู้เช่าเนี่ย
อ่า
ก็เพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าไปดูสภาพห้องไง
นี่คือเป็นทริคนะ
โอ
เป็นเทค้นิคนะฮะ
เออ
โหสุดยอดเลย
ผมเคยเคยได้ยินมาบอกว่าคนให้เช่าเนี่ยเอาอะไรไปฝากผู้ให้ผู้เช่าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปพูดคุยก็เหมือนกับการไปดู
อืม
ไปดูห้อง
ห้องตัวเองไปในกายอ่านะ
อืมอืมอืม